ทุกคนเคยคิดไหมครับว่าถ้าเกิดในป่าไม่มีต้นไม้เนี่ยเด็กๆจะยังเข้าไปหลงป่าอยู่หรือเปล่าหรือถ้าเกิดว่าเราเข้าไปในป่าและตัดต้นไม้ให้หมดโดยที่ไม่เหลือแม้แต่ต้นเดียวจะสามารถแก้ปัญหาเด็กหลงป่าได้หรือไม่และใช่ครับคลิปนี้เราจะมาเอาชีวิตรอด 1,000 วันในป่าโดยที่เป้าหมายของเราก็คือการตัดต้นไม้ให้หมดทุกต้นที่สามารถตัดได้นะครับบอกเลยว่าคลิปนี้ป่าทั้งป่าจะต้องโล่งสบายตาด้วยขวานของพี่นี่แหละนี่คือการแก้ปัญหาเด็กหลงป่าอย่างถูกต้องคือเราจะตัดป่าทิ้งไปเลยนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะทำสำเร็จหรือไม่และเหนื่อยยากแค่ไหนคลิปนี้ขอกำลังใจคนละ1ไลค์ก็พอนะครับโอ้โห ตอนนี้เราใกล้จะครบ1ล้านซับจริงๆแล้วนะสามารถกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจกันได้เลยนะครับสำคัญมากและถ้าพร้อมแล้วเราไปตัดต้นไม้ทุกต้นในป่ากันเลยครับ เอาล่ะมาเริ่มต้นวันที่1ด้วยการตัดไม้ต้นแรกกันเลยครับโอ้โหภารกิจนี้มีคนบอกมาว่าถ้าเกิดเราตัดไม้จนหมดแผนที่แล้วเนี่ยหมาป่าจะไม่เกิดนะครับอันนี้ไม่รู้ว่าจริงไหมขอพิสูจน์หน่อยละกัน โอ้โหต้องใช้เวลานานแค่ไหนเล่นกี่วันวะเนี่ย อ๋อแล้วก็คลิปนี้เรามากับทีมงานนะครับเดี๋ยวทีมงานจะช่วยในการเก็บกวาดท่อนไม้ที่พี่ตัดทิ้งไว้เพราะน่าจะเยอะแบบมหาศาล แล้วเราก็จะเอาไปอัปเกรดนะครับอัปเกรดกองไฟให้กลายเป็น level max เพื่อที่เราจะสามารถตัดไม้หมด map นี้ได้จริงๆเป็นภารกิจที่ยิ่งใหญ่มากแล้วก็การพาคนมาด้วยจะทำให้เรากลับมาได้นะครับกรณีที่เราเน็ตหลุดหรือว่าไฟดับอะไรเงี้ยกลับมาเล่นต่อได้ก็เลยต้องมีคนมาด้วยนะอีกอย่างช่วยหาของด้วยหวังว่าคลิปนี้จะเจอเลื่อยนะเลื่อยไฟฟ้าถ้าไม่เจอนี้เหนื่อยแน่เลย โอ้เช้าแล้วได้เวลาแลกขวานขอ good axe สักหน่อยเสร็จแล้วก็ตัดไม้ยาวๆครับโอ้แล้วดูเหมือนว่ารอบนี้จะได้เป็น biome หิมะนะเราต้องเข้าไปตัดไม้ใน biome หิมะด้วยใช่ไหมนี่ครับขวานเริ่มดีขึ้นก็เริ่มตัดง่ายขึ้นตอนแรกว่าจะเอาคลาสตัดไม้มานะแต่ว่าแม่มดก็ดีเพราะว่ามันหิวเลือดได้นี่นะครับปาขวดยาใส่ตัวเองไม่รู้ว่าเราจะต้องใช้ชีวิตรอดอยู่อีกกี่วันนะครับภารกิจตัดไม้หมด map ถึงจะสำเร็จ นี่ครับดึกดึกดื่นดื่นก็ตัดนะครับลักลอบตัดไม้ หวังว่าจะไม่มีกวางมานะวัดดวงเอาครับถ้าเจอก็วิ่งเฮ้ยโอ้โหมาพอดีอย่านะเว้ย วันเวลาค่อยๆผ่านไปอย่างช้าๆนะครับแต่เรายังตัดไม้ไม่หยุดอยากได้เลื่อยไฟฟ้าจังเลยจะได้ไม่ต้องกดให้เมื่อยมืออ่ะเดี๋ยวตั้งเป้าหมายเลยนะครับเราจะตัดบริเวณที่เป็นเนี่ยน้ำแข็งก่อนนะครับเอาทีละฝั่งเพราะว่ามันเยอะมากจริงๆครับต้นไม้เกมนี้ว้าวุ่นเลย เดี๋ยวเราจะต้องคราฟเป็นชุดกันหนาวด้วยนะจะได้เข้าไปตัดไม้ในเขตหิมะลึกๆได้โอ้ดูดิหันไปมองข้างหลังนะครับกองไม้เต็มไปหมด <laughs> ผลงานพี่เองเดี๋ยวเราจะให้น้องทีมงานมาช่วยเก็บไปนะเอาไปใช้ประโยชน์ก็เดี๋ยวจะค่อยๆอัปเดตให้ดูทีละนิดนะครับสำหรับต้นไม้ที่เราตัดไปตัดแบบไม่หยุดแต่ว่ากลางคืนนี้ต้องกลับไปแอบที่แคมป์ก่อนนะ โอ้ยโอ้โหแล้วทีมงานพี่มีขวานแดงได้ไงเนี่ยให้ตายเถอะนี่คือสิ่งที่เราอยากได้มากที่สุดนะครับขวานแดงดีเลยครับจะได้มาช่วยกันตัดไม้ทำลายป่าเอาให้หมดแมปไปเลย โอ้โหตอนนี้หนาวมากครับต้องมาตัดไม้อยู่ในแดนหิมะแบบนี้เราควรจะคราฟหมวกก่อนดีไหมนะ นี่ครับข้อดีของคลาสนี้สามารถปาน้ำยาได้ไม่จำกัดนี่เป็นเลเวล2นะครับถ้าเลเวล3เนี่ยจะแรงขึ้นกว่านี้อีกนี่ปาเข้าไปขอหนังหน่อยครับเฮ้ยโอ้โหนี่ไงได้แล้ว1โอเคครับหนาวมากเข้ามาผิงไฟแล้วก็หมวกกันหนาวสักหน่อยนี่ ได้มาแล้ว Arctic Fox Hat นะครับเพิ่มความอบอุ่นทีนี้ก็ไปตัดไม้กันต่อ <laughs> ตัดไม้อย่างเดียววันนี้ นี่ครับหลังจากได้หมวกกันหนาวมาก็คล่องตัวมากขึ้นทนทานต่อความหนาวตัดไม้ยาวๆกันไปเลยแต่ว่าในเขตนี้เป็นเขตอันตรายด้วยนะต้องระวังนะครับมีพวกหมีขาวหมีขั้วโลกไหนจะช้างแมมมอสอีกค่อยๆตัดไปครับดูจากแผนที่แล้วยังเหลืออีกเยอะ โอ้แล้วตอนนี้พี่กำลังวิ่งตรงไปทางทีมงานพี่นะครับเขาบอกว่าเขาเจอขวานแดงนะครับผมแจ๋วเลยไหนล่ะอยู่ไหนไหนอ่ะไหนบอกขวานแดงอยู่แถวนี้ไม่เห็นมีเลยโอ้นี่ไงโอ้โหวางอยู่บนโต๊ะขวานแดงได้มาแล้ว มาดิวะตัดไม้หมดแมปน่าจะไม่ใช่เรื่องยากแต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย <laughs> ได้มาแล้วครับอุ้ยเอ้ามีเลื่อยด้วยเหรอเนี่ยระหว่างเลื่อยกับขวานเอาอะไรดีวะน้องๆเลื่อยมันก็แบบตัดต้นใหญ่ได้ง่ายอะนะแต่ว่าถ้าเทียบความเร็วในการตัดต้นเล็กนะครับขวานแดงน่าจะเร็วกว่าเยอะ เอาดีไหมนะเลื่อยเนี่ยขอคิดดูก่อนนะครับเอาเก็บไปไว้ที่บ้านก่อนแล้วกันส่วนตัวพี่รู้สึกว่าขวานแดงน่าจะตัดไม้ได้ดีกว่าถ้าเป็นต้นเล็กอะนะงั้นเดี๋ยวเก็บเลื่อยไว้ใช้ตอนท้ายๆแล้วกันนะครับช่วงที่เหลือแต่ต้นไม้ต้นใหญ่ๆใครเห็นด้วยคอมเมนต์มาเลยกดไลค์ด้วยนะ นี่ครับก่อนที่เราจะออกไปตัดไม้เราก็อย่าลืมพกสตูไปด้วยเยอะๆนะนี่คราฟสตูเอาไปกินระหว่างทางนี่คือชีวิตของคนตัดไม้นะครับไปลุยเลย ดูดิโล่งปะมองไปแทบไม่เห็นต้นไม้ต้นเล็กเลยนะครับเดี๋ยวต้นใหญ่เนี่ยโดนพี่เดี๋ยวขอตัดต้นเล็กให้หมดก่อนต้นใหญ่เดี๋ยวใช้เลื่อย นี่เราต้องวางแผนนิดนึงการตัดไม้โอ้โหดูดิโอ้โห ขวานแดงทีเดียวเท่านั้นครับทีเดียวเท่านั้น ดูความเร็วดูความเร็ว บอกเลย นี่เดี๋ยวต้นใหญ่นะครับพี่จะใช้เป็นเลื่อยแล้วกันเรามีเลื่อยรออยู่ที่บ้านต้นใหญ่ถ้าเกิดเราตัดด้วยขวานแดงเนี่ยมันเหนื่อย <laughs> มันต้องกดเยอะอะเอาขวานแดงไปตัดต้นเล็กดีกว่านี่ความเร็วความแรงมันเริ่มมาแล้วอะภารกิจตัดไม้ของพี่เร็วมากเร็วมากเร็วมากไม่ว่ายังไงขวานแดงก็ดีสุดนะครับในการตัดไม้ต้นเล็กโอ้โหเบื่อหมาป่าว่ะหมาป่ามันชอบมาแบบไล่ตามเราอะไอตัวนี้มันกัดแรงด้วยนะหวังว่าถ้าเกิดตัดไม้หมดแล้วเนี่ยหมาป่าจะไม่เกิดจริงๆนะครับเรื่องจริงมันก็ไม่รู้ ดูเหมือนว่าการตัดไม้ในเขตหิมะนี่มันจะเหนื่อยมากเลยนะมันมีช้างแมมมอสแล้วก็หมีขาวอยู่นะครับมันทำให้ความเร็วในการตัดไม้เนี่ยลดลงอย่างมากทำไงกับมันดีวะหมีขาวเลือดเยอะตีแรงวิ่งไวนะครับน่ากลัวจริงๆและนี่คือเช้าวันที่66ครับข้ามมาไกลเลยจะบอกว่ามันตัดยากมากเลยนะต้นไม้ในเขตเนี้ย ยังตัดไม่หมดเลยแต่ว่าด้านหลังเนี่ยตัดหมดแล้วนะหันไปดูไม่เหลือต้นไม้แล้วนะครับในเขตหิมะมันจะไม่มีต้นไม้ใหญ่ไงมีแต่ต้นเล็กๆฟันฉับเดียวแต่อุปสรรคมันก็เยอะครับเนี่ยทั้งฝูงจิ้งจอกทั้งตัวอะไรเต็มไปหมดเลยแต่อีกนิดเดียวก็น่าจะหมดแล้วนะสำหรับบริเวณไบโอมหิมะก็ค่อยๆตัดไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวพอตัดบริเวณนี้หมดแล้วเราก็จะไปเคลียร์ด้านข้างนะครับ นี่บริเวณนี้เนี่ยแบ่งครึ่งไปเลย ดูเหมือนจะตัดหมดแล้วนะครับในพื้นที่ตรงนี้ใช่หมดแล้วจริงด้วยอุ้ยเดี๋ยวนะตรงนั้นอีกต้นหนึ่งเพิ่งวิ่งหนีหมีมาโอเคครับน่าจะเหลือแค่นี้ต่อไปก็เป็นเขตป่าด้านข้างซึ่งน่าจะใช้เวลาอีกยาวนานเลยแหละแต่ไม่ต้องห่วงครับแค่น้องๆกดไลค์พี่ก็จะไปตัดไม้ทุกต้นแต่ก่อนอื่นขอต้นนี้ก่อนแล้วกันน่าจะเป็นต้นสุดท้ายของต้นไม้เขตหิมะละ ลาก่อนโอ้โหมองไปสิ โล่งเลย <laughs> โล่งมากส่วนไม้นี่ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรนะเยอะมากเลยขี้เกียจเก็บด้วยอะแค่ตัดอย่างเดียวก็เหนื่อยแล้วนี่แค่บริเวณนี้ก็ใช้เวลาไปประมาณ70กว่าวันแล้วนะครับโอ้ไม่อยากจะเชื่อเลยทำไปได้ยังไงเนี่ยแล้วก็ที่บ้านเรานะครับมองไปรอบๆจะเห็นว่า <laughs> ไม่ค่อยจะมีต้นไม้เท่าไหร่นะเนื่องจากผู้ช่วยพี่เนี่ยกำลังตัดอยู่นะนั่นๆๆตัดอยู่ตรงนู้นนะครับผมตัดต้นใหญ่ซะด้วย ช่วยกันช่วยกัน <laughs> ทีมงาน ronb แล้วเราก็ต้องคอยกลับมาปกป้องแคมป์ไฟของเราด้วยนะเฮ้ยหรือว่าเราจะเอาไม้ที่เราตัดเอามาทำบ้านดีวะให้มันปลอดภัยกว่านี้ไหมไม้เยอะมากอะเอามาทำบ้านดีกว่าแต่ปัญหาก็คือใครจะเป็นคนขนไม้นะครับ <laughs> รับสมัครคนขนไม้เพียงคุณคอมเมนต์ไว้เลยมาขนไม้พี่หน่อยเยอะจริงๆเอาละครับแล้วตอนนี้ก็อยู่ในวันที่106นะครับ พี่ก็ยังคงอยู่กับการตัดไม้นะครับผมตอนนี้เปลี่ยนมาใช้เลื่อยแล้วนะเพราะว่าเหนื่อยกดค้างไปเลยครับด้วยเลื่อยไฟฟ้านี่วันนี้ก็ยังคงอยู่ในบริเวณใกล้ๆกับพื้นที่หิมะนะครับต้นไม้ต้นเล็กๆเนี่ยตัดหมดแล้วเหลือแต่ต้นใหญ่ ส่วนตัวพี่ตอนนี้เริ่มเพลียๆแล้วนะครับเริ่มเหนื่อยกับการตัดไม้แต่เราตั้งภารกิจตั้งเป้าหมายไว้แล้วเราก็ต้องทำให้ได้มองมาที่บ้านเราตอนนี้ก็แทบไม่มีต้นไม้แล้วนะในบริเวณนี้นะครับผมจะเห็นก็เป็นเงาต้นไม้ที่อยู่ไกลๆและเท่าที่สังเกตเนี่ยรู้สึกว่าหมาป่าไม่มีเลยนะครับหมาป่าไม่เกิดบริเวณนี้เลยเฮ้ยสงสัยจะเป็นเรื่องจริงว่ะดูดิไม่มีหมาป่าเลยนะแสดงว่าถ้าเกิดเราตัดไม้จนหมดเกมหมดแมปนี้ หมาป่าก็จะไม่มีเลยสักตัวใช่ไหมนี่ก็ถือว่าเราตัดได้เยอะแล้วนะครับ100วันตอนนี้พี่คิดว่าการจะตัดไม้ให้หมดแมปเนี่ยน่าจะใช้เวลาประมาณ 1,000 วันขึ้นไปนะครับเพราะว่าเหลือแต่ต้นใหญ่ๆแล้วไงต้นใหญ่เนี่ยใช้เวลาตัดนานมากพวกต้นเล็กตัดแป๊บเดียวนะ โอ้โหแล้วมืดอย่างนี้ก็ต้องวิ่งกลับบ้านก่อนตอนนี้พวกกวางเริ่มน่ากลัวละเอาเป็นว่าเดี๋ยวจะอัปเดตเรื่อยๆนะสำหรับภารกิจตัดไม้ให้หมดป่าเพื่ออะไรเนี่ย และหลังจากนี้ก็จะเป็นการตัดไม้ด้วยเลื่อยไฟฟ้ายาวๆเลยนะพี่ใช้เวลาตัดไม้ทุกวันไม่มีวันหยุดป่าในเขตนี้ยังสามารถตัดได้ชิวๆอยู่นะครับมองไปก็จะเห็นว่าต้นไม้เนี่ยแทบไม่เหลือแล้วในบริเวณนี้โล่งเลยจนมาถึงในวันที่240เราก็ก้าวเข้าไปสู่ป่าที่มีความอันตรายมากขึ้นป่าเขตนี้จะเป็นถิ่นของหมาสีดำนะครับหมาตาแดงแล้วก็บางทีจะเจอกับหมีด้วยทำให้การตัดไม้ในเขตนี้ต้องระวังตัวเป็นอย่างมากและเราก็ไม่ลืมที่จะกลับไปปกป้องแคมป์เราด้วยนะครับเราไม่ปล่อยให้มีลัทธิเนี่ยอยู่มากเกินไปไม่งั้นบ้านเราก็อาจจะไม่ปลอดภัยก็ได้ต้องคอยกลับมาป้องกันอยู่ตลอดนะรวมถึงการจัดการกับลัทธิเนี่ยก็จะได้พวกสร้อยมาด้วยนะครับ พอเคลียร์แคมป์เสร็จก็กลับมาตัดไม้ต่อซึ่งในช่วงวันที่240ขึ้นไปจนถึงวันที่300เนี่ยเราจะอยู่ในป่าเขตนี้เลยเขตหมาตาแดงแล้วก็หมีป่ายังดีที่พาทีมงานมาด้วยนะครับช่วยกันระวังหลังและข้อดีของการตัดไม้ด้วยกันก็คือมันตัดเร็วขึ้นนั่นเองบอกเลยว่าหนทางอีกยาวไกลครับภารกิจตัดไม้ให้หมดป่าตอนนี้น่าจะได้สักประมาณ 30% เองมั้งป่านี้ช่างกว้างใหญ่เหลือเกิน จากนั้นพี่ก็พยายามตัดไม้ไปเรื่อยๆจนถึงวันที่เกือบ500นะครับในช่วงนี้ทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิมวนเวียนอยู่กับการตัดไม้กันแคมป์เสร็จแล้วก็กลับมาตัดไม้อีกคือเวลาต้องเล่นเกมนานๆแบบนี้พี่จะไม่ค่อยเปิดเสียงในเกมนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่จะดูการ์ตูนแล้วก็เล่นไปด้วยรู้สึกว่าการดูการ์ตูนแล้วก็เล่นเกมไปด้วยเนี่ยมันเพลินมากเลยนะสามารถทำให้เราเนี่ยตัดไม้ได้เรื่อยๆโดยที่ไม่เหนื่อยแล้วก็ไม่เบื่อด้วยซึ่งการ์ตูนที่พี่ดูระหว่างตัดไม้นั้นก็ไหนลองเดาซิว่าเรื่องอะไร ประมาณนี้ครับเปิดให้ฟังแค่นี้เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ พี่ก็จะเปิดการ์ตูนแล้วก็นั่งตัดไม้ไปเรื่อยๆจนถึงวันที่900เลยนะครับคือถ้าไม่หาอะไรดูนี่มันเบื่อมากๆเลยตัดไม้อย่างเดียวเนี่ยบอกเลยว่าการ์ตูนช่วยได้ครับหรือจะเป็นหนังอะไรก็ได้หาอะไรดู จนมาถึงวันที่980นะครับขออนุญาตข้ามยาวเลยเพราะว่าที่ผ่านมามันก็ไม่มีอะไรนอกจากการตัดไม้ใช้เลื่อยเนี่ยตัดไม้เลื่อยไม้บางทีเจอหมากัดก็เลื่อยหมานะครับมันก็มีอยู่แค่นี้และสำหรับช่วงวันที่900นี้เนี่ยโอ้โหการตัดไม้ยากขึ้นมากเพราะว่าโดนบุกบ่อยคือลืมบอกไปว่าเราช่วยเด็กครบตั้งแต่แรกๆแล้วนะแล้วก็คราฟเตียงมาแล้วด้วยชุดพี่ก็เป็นเสื้อเหล็กธรรมดานะไม่ค่อยได้ฟาร์มเอาเวลาไปตัดไม้หมดของเนี่ยมีน้อยเหลือเกินแถมตอนกลางคืนก็ยังเจอกับพวกนกยักษ์กวางตาแดงอะไรเงี้ยมันลำบากมากเลยครับวิ่งหนีทีนึงก็กว่าจะถึงบ้านมันไกลเหลือเกินก็เลยใช้เวลาในการตัดนานขึ้นใน1วันน่าจะตัดได้ประมาณ10ต้นนะครับ 10-15 ต้นเท่านั้นแบบช่วยกัน2คนแล้วนะถ้าตัดคนเดียวก็ประมาณ 5-6 ต้นต้องวิ่งหนีหมีด้วยแล้วก็วิ่งหนีพวกกวางด้วยและถ้าวันไหนโชคร้ายหนีไม่ทันก็นั่นแหละครับกลับไปเกิดที่บ้านหรือไม่ก็รอเพื่อนมาชุบภารกิจนี้ไม่ง่ายเลยครับจะครบ 1,000 วันแล้วยังตัดต้นไม้ไม่หมดป่าเลยเวลาในการเล่นก็ผ่านไปถึง8ชั่วโมงแล้วโอ้โหโคตรเหนื่อยแต่เดี๋ยวจะตัดให้ดูสั้นๆแล้วกันนะเหนื่อยจริง จนมาถึงในวันที่ 1,000 กว่าๆดูเหมือนว่าตรงนี้จะเป็นกลุ่มสุดท้ายแล้วนะสำหรับต้นไม้ที่เราต้องตัดนะครับเหลือแต่ต้นใหญ่ๆแล้วเพราะว่าต้นเล็กเนี่ยพี่ตัดไปหมดแล้วเป็นถิ่นของหมีด้วยตัดไปเคลียร์หมีไปนะครับช่วยกันยิงหมีมันตัดยากมากโซนนี้พอตกกลางคืนก็ต้องหาที่แอบนะครับหลบๆไปก่อน น้องๆอาจจะเห็นว่าคลิปพี่มันผ่านไปไวมากเนื่องจากว่าพี่ตัดต่อให้น้องๆดูกันสั้นๆสบายๆนะครับแต่ตอนเล่นจริงนี่โอ้โหโคตรเหนื่อยตาลายไปหมดแล้วเนี่ยแต่ตอนนี้ก็เหลืออีกแค่ประมาณ 10% เท่านั้นสังเกตได้ว่าตรงนี้จะเป็นจุดบรรจบของแผนที่นะครับเรากลับมายังบริเวณไบโอมหิมะอีกครั้งเนื่องจากว่าบริเวณฝั่งนู้นเนี่ยเราตัดหมดแล้วนะเหลือแค่ตรงนี้เท่านั้นเลย 1,000 วันที่ผ่านมาอีกนิดเดียวครับถ้าเราเคลียร์ตรงนี้หมดก็เท่ากับว่าเราน่าจะตัดหมดแล้วแหละแต่เดี๋ยวต้องเช็คก่อนว่าหมดจริงหรือเปล่าพี่ก็จะพยายามตัดให้เร็วที่สุดก่อนที่ลัทธิจะมาบุกอีกรอบนึงนะอ๋อลืมบอกไปว่าถ้าเป็นต้นไม้ที่มีกับดักอยู่มันจะตัดไม่ได้นะครับนี่อย่างต้นนี้นะตัดไม่ได้ก็ต้องปล่อยไว้และช่วงหลังๆก็กว่าจะวิ่งถึงบ้านถึงแคมป์นี่นานมากเลยนะครับเพราะว่าเราออกมาตัดไม้ไกลถึงขอบแผนที่เลยเพราะฉะนั้นเวลาเจอสถานที่ที่มันน่าจะแอบได้เนี่ยก็เลยต้องเข้าไปแอบไว้ก่อนกวางตาแดงบ่อยด้วยช่วงนี้โอ้น่ากลัวมาก และอย่างที่บอกว่าในช่วงวันหลังๆ 1,000 วันเป็นต้นไปเนี่ยลัทธิจะมาบุกเยอะนะครับเพราะฉะนั้นพี่ต้องกลับมาเคลียร์อย่าให้มันเยอะเกินไปเพราะเดี๋ยวเวลาที่เราต้องการจะกลับมาบ้านหรือหาที่ปลอดภัยจริงๆแล้วมันไม่มีเนี่ยเกมจะโอเวอร์เราต้องเล่นใหม่ไม่คุ้มนะครับให้ความสำคัญกับการกันแคมป์ก่อนเลยแคมป์เราจะต้องปลอดภัยแล้วก็รวมถึงของใช้ต่างๆต้องพร้อมนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องชุบเครื่องปรับสภาพอากาศแล้วก็เครื่องข้ามวันนะพี่ต้องใช้ตลอดนี่ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมวันเวลาเนี่ยมันผ่านไปไวเน้นผ่านสภาพอากาศที่แย่ๆแล้วก็คืนวันที่โหดร้ายเพื่อไปตัดไม้อย่างรวดเร็วเป็นไง จนถึงวันที่ 1061 หลังจากเคลียร์ลัทธิเสร็จแล้วก็เตรียมตัวออกไปดูว่าต้นไม้ยังเหลืออยู่หรือเปล่าในบริเวณที่เราตัดทิ้งไว้นะพี่ก็เดินสำรวจไปเรื่อยๆนะครับรู้สึกว่าจะไม่เห็นต้นไม้ที่ตัดได้แม้แต่ต้นเดียวหรือว่าเราตัดหมดแล้วหรือเปล่า แต่ว่าเพื่อความชัวร์ก็เลยเช็คไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งไปเจอหมีขาโหดเรียบร้อยโดนตบกลับบ้านงงเหมือนกันว่าทำไมถึงตายง่ายๆแบบนี้สงสัยง่วงนะเนี่ยเล่นมาหลายชั่วโมงแล้ว รู้สึกว่าตอนนี้จะไม่มีต้นไม้ให้เราตัดแล้วนะแต่เพื่อความแน่ใจพี่ก็ยังวิ่งหาต้นไม้ไปเรื่อยๆโชคไม่ดีที่คืนนี้กวางตาแดงนะครับมันวิ่งไวมากก็เลยต้องแอบไปก่อน พอเช้ามาก็ต้องมาเคลียร์พี่หมีออกให้หมดอีกเพราะว่าหมีก็วิ่งไวเหมือนกันแล้วก็อยากจะรู้เหมือนกันนะครับว่าถ้าเกิดเราตัดต้นไม้ไปหมดแล้วจะยังมีหมีเกิดมาใหม่เกิดมาเพิ่มหรือเปล่าจากนั้นก็พาทีมงานมาช่วยกันหาต้นไม้นะครับหาอยู่นานเลย เอาล่ะและนี่ก็คือวันที่ 1106 นะครับที่กับทีมงานพยายามช่วยกันดูอยู่ว่าเราตัดต้นไม้ไปหมดหรือยังแต่ที่เห็นก็คือหมดแล้วนะครับต้นที่เห็นอยู่ก็คือเป็นต้นที่ตัดไม่ได้นะเป็นต้นกับดักนะครับผมอ่ะนอกนั้นก็หมดแล้วพวกสัตว์ป่าอะไรก็พยายามกวาดล้างจนเหลือน้อยที่สุดโอ้โหนี่ยังมีบางตัวที่เกิดอยู่นะ แต่ก็ปล่อยมันไปเถอะมันเป็นธรรมชาตินะครับของสัตว์ป่า แต่ความเชื่อที่ว่าตัดไม้แล้วหมาไม่เกิดนี่ไม่จริงนะครับมันยังเกิดอยู่เกิดหมดนะครับทั้งหมาทั้งหมี นี่ครับผม พาวิ่งดูเลยนะวิ่งดูวิ่งชมนะครับท่านนายทุนทั้งหลายผมตัดไม้หมดแล้วครับเป็นไงโล่งไหมสบายตาไหมนี่หมดป่าเลยนะเนี่ยตัดหมดนะครับตัดหมดนี่คือป่าที่เราปรารถนาเสียงเราตอนนี้ก็ไม่มีแรงแล้วครับเล่นมาหลายชั่วโมงเหนื่อยมากเลยแต่ต้องรีบกลับแคมป์ก่อนคืนนี้โดนบุก เอาละครับและนี่ก็คือวันที่ 1124 นะครับผมกับภารกิจตัดไม้ดูสิว่าเหลือต้นไม้บ้างไหมจากที่เช็คดูไม่เหลือแล้วนะครับตอนนี้เราตัดไม้จนหมดแมปไปแล้วนี่นะเมื่อกี้พาวิ่งดูไปแล้วนะครับและสรุปได้ว่าพวกสัตว์ป่าก็ยังเกิดอยู่ดี เราใช้เวลา 1,124 วันในการตัดไม้ให้หมดป่าจริงๆอาจจะเร็วกว่านั้นถ้าพี่ไม่หลับหรือไม่ตายบ่อยนะครับหลังจากนี้เด็กๆที่เข้ามาหลงป่าก็ไม่ต้องกลัวแล้วนะครับผมพี่ตัดไม้ให้หมดแล้วนะสามารถผ่าน 99 คืนในป่าได้อย่างง่ายๆเลยเอาล่ะแล้วถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพี่ด้วยนะครับจะบอกว่า หมดจริงนะครับหมดจริงไม่หลอกตัดหมดจริงๆจะเหลือแต่พวกแต่ต้นเก่าๆพวกนี้มันตัดไม่ได้ก็ต้องปล่อยไปนอกนั้นก็หมดเลย และนี่ก็คือ 9 ชั่วโมงหรือว่า 1,133 วันนะครับเป็นช่วงเวลาที่พี่อุทิศตนให้กับการตัดไม้หวังว่าน้องๆจะชอบนะขอโทษที่คลิปนี้มันสั้นเพราะว่ามันมีแต่การตัดไม้จริงๆอ่ะไม่รู้จะให้ดูอะไร โอ้โหบรรยากาศที่ไม่มีต้นไม้มันสุดยอดเหมือนกันนะเนี่ยแต่ถ้าเกิดว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพี่ด้วยนะจะ1 ล้านซับแล้วครับบอกเลยว่าพี่คงไม่มาทำอะไรแบบนี้บ่อยๆนี่ก็ไม่รู้ตัวเหมือนกันว่าทำไปทำไมแต่ถ้าเกิดน้องๆกดไลค์กันเยอะๆอยากดูอะไรก็บอกมาเลยไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบายพี่ไปนอนก่อนง่วง